ข้าไม่อนุญาต ให้เจ้าตามหาอี้เทียน
เพราะเหตุใด
การข้ามมิติไปนั้น จะเกิดขึ้นระหว่างความเป็นกับความตาย อี้เทียนข้ามไปได้ ตอนที่เขาถูกทำร้าย ที่ผาชิงดาว
แต่อี้เทียนก็ไม่ตาย
ใช่ ถ้าข้ามไม่สำเร็จไง ชีเฉิน ในระหว่างนั้น ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่สามารถควบคุมได้ ถ้าเจ้า ข้ามไม่สำเร็จ เจ้าตายสถานเดียว
แต่ถ้าหากข้า
ข้าไม่อนุญาต ให้เจ้ากระทำการใดๆทั้งสิ้น
ท่านอาจารย์
ข้าไม่อนุญาตทั้งนั้น ข้าไม่อนุญาต
นี่แปลว่า คุณชายจักใช้ยานี้ ให้ร่างกายตายชั่วคราว เพื่อไปตามหาจอมยุทธหวังอี้เทียน
ถูกต้อง หากสำเร็จ ร่างของข้าจะย้ายไปอยู่ที่มิติอื่นเช่นเดียวกับอี้เทียน แต่หากไม่สำเร็จ ร่างของข้าจะคงอยู่ที่นี่ เจ้าก็เอายาฟื้นชีวิตให้ข้ากินให้ข้าฟื้นกลับมา
ไม่ ข้าอูสี่ขอร้อง คุณชายอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงเยี่ยงนี้เลย
วิธีนี้ หากสามารถไปพบหวังอี้เทียนได้ใหญ่ไม่ใช่ฟ้าเปิดโอกาสให้ข้าแก้แค้น เพื่อตอบแทนคุณชายฉีที่ช่วยชีวิต จางชุนขออาสาเสี่ยงตายไปหาหวังอี้เทียนแทนได้โปรดบอกวิธีให้กับข้าด้วย
ข้าขอบใจเจ้าจางชุน แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างข้ากับอี้เทียน จะให้คนอื่นมาเสี่ยงตายแทนไม่ได้ พวกเจ้าทั้งสองลุกขึ้น
คุณชายขอรับ
ข้ายังไม่ได้จะไปตอนนี้ พวกเจ้าไม่ต้องกังวล ออกไปได้
ขอรับ
ฝากติดตามละครดวงใจจอมกระบี่ดูสดออนไลน์และดูย้อนหลังได้ฟรีแบบครบทุกตอนทางแอป oneD ที่เดียวครับ